ต่อยอดธุรกิจจ้าเฮ็ดห้องเย็บแล้วเด้อ ทำโรงเย็บเพิ่มค่ะ อันนี้ฝาผนังค่ะ จะเป็นฟ้าเทาฟ้านะคะสีนี้ แต่ในกล้องทำไมมันออกฟ้าเทาดำๆแต่ตัวจริงมันฟ้าเทาเทาฟ้านะคะเนี่ย ฟ้าเทา อันนี้ทาสีเรียบร้อยแล้ว เอาแบบเอาไวงานไว เอาแบบงานไวนะคะ ช่างก็จะมาทำ วงกบประตูหน้าต่างไว้ก่อนแล้วค่ะ หลังคามีอยู่แล้วเพิ่มเติม ข้างฝาผนัง งานสร้างก็มาใช่ไหม อันนี้ทุ่มทุนสร้างให้นะ ทุ่มทุนเลยนะเนี่ย กำลังติดฝาผนังค่ะ ต่อยอดนะคะ ต่อยอดธุรกิจค่ะ
จากให้เรื่องหลังนะ
สวยขอบอีกแล้วฟ้าเขียว และแล้ว โรงงานอันน้อยๆของเรา ก็เป็นจริงแล้วใช่ไหม เสร็จสมบูรณ์สักที <laughs> มองนี้เอาไว้ทนั่งกินข้าวค่ะ ยามเมื่อย ไฟพร้อม กระจกพร้อม จักรพร้อม คนไปไสเบิดแล้วบัดเนี่ย คนไปไสเบิดเนาะ อ๋อ คนไปพักเที่ยงจ้า กำลังเที่ยงพอดี ช่างไฟเข้า ช่างกระจกเข้า แล้วก็ช่างกล้องเข้าค่ะ วันนี้ส่งงานเรียบร้อย มุมนี้ก็เอาไว้เอกเนกเลิกงานเนาะ อยู่กับธรรมชาติ รักป่ารักเขา รักเราด้วยนะ มื้อนี้บ้านน้อยๆในดอยค่ะเนาะ ของดีอยู่บนดอย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า work from home นะคะเฮ็ดงานอยู่กับบ้านค่ะมื้อนี้เนาะ สิพาเปิดประตูรั้วเลยค่ะ เปิดประตูรั้วเลย เฮาสิบ่เปิดประตูเด้อค่ะ เฮาสิปิดบ้านเฮ็ดงานกันค่ะเนาะ อันนี้ก็คือ สิว่าบ้านก็บ้านค่ะ สิว่าร้านก็ร้านอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นบ้านนั่นล่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดงานอยู่ในบ้านเนาะ บริเวณเนาะค่ะเนาะ ที่มาของเสื้อกั๊กค่ะ เสื้อกั๊กอสม.เด้ สิไปแล้วค่ะ ไปจอบเบิ่งเพิ่น จ๊ะเอ๋ ไปจอบเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานแหม นี่ค่ะ ก่อนสิเข้ามาได้นี่ก็ต้องหาทางเข้าเด้อค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในป่า รกอื้อฮือเลย อันนี้ก็สิเป็นหน้าร้านเนาะค่ะเนาะ หน้าร้าน ทำงานอยู่กับบ้านค่ะ work from home นะคะ อันนี้เรียบร้อยเข้าที่เข้าทางแล้ว เครื่องพร้อมทำงานค่ะเนาะ อันนี้ก็เสื้อ ที่มาของเสื้อกั๊กค่ะ อสม.เนาะ อันนี้ก็สิส่งแล้วค่ะ สกลนครแล้ว สกลนครแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิ งานก็สิมีสต็อกเนาะ เตรียมส่งให้ลูกค้าจักหน่อย เนี่ยค่ะ เฮ็ดงานอยู่กับบ้านกันค่ะเนาะ ส่งงานให้ลูกค้าแต่ละมื้อเนี่ยค่ะ เฮ็ดไปขายไป เฮ็ดไปขายไป เนาะ เศรษฐกิจสวนกระแสจักหน่อยค่ะ ขายทางออนไลน์ ขายทางออนไลน์นำเนาะ พอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะ พออยู่ได้ ก็สิมีมุมเนี่ยค่ะ แต่ละมุมแต่ละหมอง อันที่เห็นอยู่นี่ก็คือเสือกักเด้อค่ะ เสือกักสิให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าตัวใหญ่ขนาดใดเนาะค่ะเนาะ หน้าอก 64 ค่ะ ตัวนี้ หน้าอก 64เด้อค่ะ เห็นแต่ข้างหลังไวๆเดี๋ยวสิเบิ่งข้างหน้าค่ะ